สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะมาแกะกล่องรีวิวนะครับผมสั่งของจาก Shopee นะครับผมสั่ง 2 วันได้สินค้าแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูของข้างในนะครับว่าสมบูรณ์หรือเปล่านะครับผมก่อนแกะทุกครั้งนะครับ ควรอัดคลิปวิดีโอไว้นะครับผมเพื่อเป็นหลักฐานนะครับในการเคลมนะครับผมเผื่อสินค้าข้างในจะแตกหักนะครับผมได้สั่งเป็นกล่องติดท้ายรถนะครับหรือว่าปิ๊บติดท้ายมอเตอร์ไซค์นะครับผมจาก Shopee นะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นกล่องติดท้ายมอเตอร์ไซค์นะครับผมขนาด 45 ลิตรนะครับผมใส่ถุงพลาสติกมานะครับผม เป็นกล่องสีดำนะครับติดสติกเกอร์ นะครับผมเป็นกล่องพลาสติกนะครับไม่ใช่อลูมิเนียมนะครับราคาก็จะอยู่ประมาณ 1,400 บาทนะครับรวมค่าส่งนะครับผมกล่องค่อนข้างพอใช้นะครับผม ก็สมราคานะครับ แล้วก็เช็คดูของก่อนนะครับผมดูทุกมุมทุกซอกนะครับว่าแตกหักหรือเปล่านะครับผม เอาไว้เก็บสัมภาระนะครับผม ก็สวยงามนะครับ ส่วนฐานข้างล่างนะครับผมที่ยึดที่เราจะเอาไปยึดกับ ตัวท้ายมอเตอร์ไซค์นะครับวัสดุเป็นเหล็กนะครับผม กุญแจล็อกนะครับผมเปิดข้างในนะครับก็จะมี อุปกรณ์ติดตั้งนะครับผม มีเหล็กติด ยึดนะครับผมมีหูจับนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นรองกันกระแทกนะครับผมอยู่ภายในกล่องนะครับก็จะมีกาวสองหน้าแปะกับตัวกล่องนะครับเพื่อยึดติดนะครับผมหูจับสองข้างยึดติดกับตัวกล่องนะครับแล้วก็จะมีกุญแจ2ดอกนะครับผมแล้วก็เหล็กติดกับกล่องนะครับผม
เอาละครับหลังจากที่เราแกะกล่องออกมาแล้วนะครับผมเราจะมาติดตั้งกันนะครับสำหรับเจ้ากล่องหลังนะครับผมจะมาติดตั้งกับเจ้า Forza 350 คันนี้นะครับผมนี่แหลกผมก็ติดตั้งแล้วนะครับผมแหลก เป็นแหลกแบบ เหล็กนะครับผมแบบติดตั้งเลยนะครับไม่ต้องถอดตัว ที่จับตรงนี้นะครับผม อันนี้เป็นวัสดุเป็นเหล็กนะครับค่อนข้างแข็งแรงนะครับผม ตอนแรกผมว่าจะสั่งแบบตัวแบบนี้แล้วก็ติดไปเลยนะครับผมว่าคิดว่ามันไม่แข็งแรงครับตัวนี้ นะครับผมตัวนี้ผมก็ ไปซื้อมาจากร้านเลยนะครับที่จรัญ24นะครับผม ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ960 บาทนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามา ติดตั้งกล่องท้ายกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มีตะไบนะครับเป็นผู้ช่วยเราจะติดหูก่อนนะติดหูก่อนเหรอ ไม่พูดด้วย โอ้ เขาพูดไม่ได้ เขาจะติดหูก่อนนะครับผม นี่ ใส่หูสองข้างตรงนี้ กับตรงนี้นะ <laughs> ช่างใบ นี่ครับ ใครสนใจติดต่อติดตั้งอุปกรณ์เสริม <laughs> ตอนนี้ช่างใบบรรลัยการยนต์เรา <laughs> ทำน็อตหลุดประมาณ3 ครั้งแล้ว โอเค นั่นครั้งที่4แล้ว <laughs> ครั้งที่5นี่ตกท่อ <laughs> โอเค ยูโอเค โอเค ใส่แหวนนะ มีแหวนประกบ2ข้าง แต่ตอนนี้ความหมายคือแงะไม่ได้เลย <laughs> 5แล้วครั้งที่5แล้ว เดี๋ยวต้องช่วยแล้วครับ ตอนนี้ช่างเราก็ได้ติดตั้งหูจับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ใช้เวลาไปประมาณ15 นาที <laughs> เรียบร้อย เกือบมันตกลงทอพี่น้องครับ ต่อไปเราจะถอดฐานข้างล่างก่อน แล้วก็ไปติดตั้งบนรถก่อนนะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้แล้วก็ติดหูจับเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วทีนี้เมื่อกี้ไอ้ตัวนี้มันอยู่แบบนี้นะครับ ไอ้ฐานนะครับ มันจะมีน็อต2ตัวนะครับผม ที่ว่าฐานยึดอยู่ตรงนี้นะครับผม ผมก็ถอดออกมาแล้วนะครับผม ผมจะเอาฐานตัวนี้ ไปติดกับตัวรถก่อนนะครับผม นี่ ตอนนี้ช่างเราก็ได้กะระยะอยู่นะครับผม <laughs> เป๊ะไหม โอเค โอเค โอ้โอเคแล้ว ยกกล่องออกแล้วนะ โอเค โอเคนะครับ เราก็ติดกล่องเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผม นี่ กล่องท้าย นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวเรามาแกะดู นี่ ปลดล็อก ปั๊บ อันนี้ยังไม่ติดไอ้ที่ว่าเป็น เขาเรียกว่าตีนตุ๊กแกตรงนี้นะครับผม ล็อกกล่องก็คือมี น็อต2ตัวอยู่ตรงนี้นะครับ นี่